โคตรเศร้า
จริงไหมแหละ
เดี๋ยวนะ ใครจุดอีกแฝใช่ใช่
ร้องไห้เลย
ผม
เฮ้ยโหยแม่มึงเหลือยังไงเนี่ยไอ้เหี้ยมึงมีทุก skin เลยปะเนี่ย
โอ้โห
มึงรวยยังวะ
ของจริง
<laughs> ถ้าเกิด skin อัปเกรดอะผมมีหมดทุกอันนะครับแต่ไม่ได้เอาทุกอันนะ
โอ้
หากเพื่อนๆกำลังหาร้านเติม UC ที่ถูกเติมไวและปลอดภัยแน่นอน 100% นะฮะผมแนะนำร้านนี้เลย RICHMAN SHOP และการเติมก็จะแสนง่ายมากเลยนะฮะเพียงแค่ใช้เลข ID และชื่อตัวละครเท่านั้นนะฮะซึ่งเพื่อนๆก็สามารถแอดไลน์ไปได้เลยนะฮะ @richmanshop อย่าลืมแอดกันด้วยนะ และตอนนี้เองทางร้านก็มีโปรโมชั่นเติมครั้งแรกด้วยนะฮะซึ่งบอกเลยนะฮะว่าคุ้มมากๆเลยนะสำหรับคนที่ยังไม่เคยเติมนะฮะและถ้าหากว่าเพื่อนๆไม่ได้เล่นแค่ PUBG เท่านั้น ร้านนี้ก็รับเติมเกมอื่นๆอีกมากมายนะฮะซึ่งเพื่อนๆก็สามารถสอบถามกันได้เลย
เนี่ยผู้ติดตามเพื่อนจะลดลงก็วันนี้แหละ
ขโมยตัวปริชขโมยตัวปรัก ขโมยตัวปริชขโมยตัวปรักปรัก
ใช่ไหม ในบ้านในบ้านในบ้าน
จริงปะเนี่ย เดี๋ยวผมจะโชว์อะไรให้เพื่อนดู
โอ้ชิบหายแล้วไม่ทันละ
มันเข้ามาละ
อุ้ย
กูต้องเล่นระยะประชิดมีกี่ตัวไม่รู้กูเก่าไว้ก่อน เฮ้ยอันแน่ไอ้หนุ่มเองมากับใคร
อยู่ริมนี้ริมนี้ริมนี้
หมอกลงอีกแล้ว
เห็นละเห็นละ เห็นละเพื่อนเห็นละจะอ้อม โอ้โหไอ้หนู รู้จักพี่เปล่าเทพ DPS ไอ้น้องเฮ้ยอย่าไปทำมันอย่าเพิ่งไปทำมัน เดี๋ยวเจรจาตามสถานทูตก่อน
<laughs>
เพื่อนเองอยู่ไหนไอ้หนุ่ม ถ้าเพื่อนเองมาดึงเราเราไม่ยิงเราไม่ยิงไม่รู้ว่าเราอยู่คนเดียว
เพื่อนมันผมยิงนอกอยู่ข้างนอกนี่
จริงเหรอ
<laughs> นี่ไง
เพื่อน เพื่อนเองอยู่ไหนไอ้หนุ่มบอกว่า ไม่พูดวะ
อย่างนี้ก็ได้นะ
หน้าแม่งเลยเหี้ย
ลากไปคนหนึ่งละ
สุดจัด
เจอคนเจอคนเจอคน
โอเค
เฮ้ยเนี่ยคน
เฮ้ยเอาคนของจริง
ใช่ก็นั่นนะคนเพื่อน
ไหนวะ หลังหินพี่หลังหิน
เฮ้ย
ที่ไหนวะ
อ๋อนี่นอนอยู่
โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โหข้างๆผมสองตัวเลยสองตัวเลย
เฮ้ย
สองเลยเหรอเหี้ยตัวเดียวยังพอทน
ใช่ใช่สอง
เฮ้ย
สองตัวสองตัวสองตัว สวย
โอ้อย่างเฟี้ยวอ่ะโอ้ให้มันรู้จักเทพลูกซองมั่ง
<laughs>
เฮ้ยมึงทำอะไรมึงอย่าเพิ่งไปดึงเก็บของก่อน
<laughs> ลงไรพี่
นะ
ลงอะไร
ลุงข้างบ้านนะชื่อตู้
อ่า
อย่าสะกดผิดนะแต่
รถตู้เนี่ยเหรอ
สะกดผิดที่ผิดเป็นเรื่องไงล่ะ
อ่าโอเค
เดี๋ยวนะ
แต่ลุงเขาอารมณ์เสียบ่อยอยู่ระวังนิดนึง
คน
พูดจาอะไรไปแบบระวังนิดนึง เขาเป็นคนโมโหง่ายไงถึงว่าคนแก่เงี้ยตอนหมดเมน
อ่า
ว่ามันก็ต้องมีแบบเฮ้ยเจอแล้ว
ไหนไหนอันนั้นมิสเฮดทีวี
ใช่ป่าวะหรือว่ากูรั่ววะกูได้ยินเสียงตีน
สวัสดีครับสวัสดีครับพี่ สวัสดีครับ
ไหว้พระเถอะลูกเอ้ย
เฮ้ย
นี่ไง
เฮ้ยขวา
คน
น็อกหนึ่ง
น็อกสอง
ว่าแล้ว
น็อกสอง
ว่าแล้วเป็นไงล่ะ
ซอกหินนี้นะฮะ
Watch out!
โอ้โหคน
เจ้าหลิน
คนวิ่งมาก่อนไม่โดนยิงอ่ะ
ไปทำอะไรเจ้าหลินวะ
<laughs> แพ้
ตื่นเช้ามามันต้องไปถวายสังฆทานรู้ป่ะ อ้าว ไอ้เบอร์สามมันช้าไป
ล้าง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 
Watch out!
วิ่งหนีอะ วิ่งหนีไปไหนมันวะ RQ ที่อะไรมันวะวิ่งเป็นหมาเลย
อยู่ตรงผมอีกอยู่ตรงผมอีก สวย
หมดวะหมดวะหรือยัง
ยังมีอีกยังมีอีก
ยัง
เนี่ยรถกระบะ
หมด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 
อ๋อเนี่ยที่ยิง flare ไอ้หนุ่ม
ดึงกันทันเฉยเลยอย่างปั่น
เอง
ลงกี่โมงครับ
แดกเสร็จย่าง MK วะ
อีกประมาณครึ่งชั่วโมงถึงอีกสักเกมหนึ่งอ่ะ คิดว่านะ
มึงคุยกับใครวะเนี่ยมึงก็บอกเรื่องกูดิ
ไม่ดีไม่ดีไม่ดี
อ๋อไม่ดีเหรออ๋อลืมไปมึงเป็นอะไรนะ
ไม่ดีไม่ดี
stream เหรออันนี้มึง stream ได้แล้วเหรอ
ฮะ stream อยู่ตลอด
อ้าวจริงดิ
อ้าวใช่
กูออกจากเกมแล้วนะ <laughs> เหี้ยกูโดนลุงรั่วไปตัด เหี้ย
<laughs>
พูดถึงเพื่อนข้างบ้านกับลุงมาเยอะด้วย
ไม่เหลือ
เนี่ยคนดูอยู่123คนตอนนี้ใน YouTube
ไม่เหลือ
จริงเหรอ
ใช่
เหี้ย
ที่ช่องอะไรนะครับเพื่อน
เอาเป็นว่า กูขอเข้า
KappaBoi ครับ
เฮ้ย
มาไอ้หนุ่ม
ข้างหน้ามีคนข้างหน้ามีคน
Marked a location.
โหเดี๋ยวเพื่อนค่อยพิมพ์ให้แล้วกัน
เอง
<laughs> จังหวะนี้
<laughs> ชื่อข้างหลังผมเลยเนี่ยครับ
ยิงผิดคนแล้ว มันขับสามล้อมันขับสามล้อมาจอดเฮ้ยนี่เสียงบ้านกูเลยบ้านกู
อืม
ไอ้ตรงสามล้อตรงสามล้อหนึ่งตรงสามล้อวิ่งออกขวาวิ่งออกขวามาไปหาเบอร์สอง
เลย ว่า โอ้เจ็บสองตัว
ตรงไหนตรงไหนตรงไหน
บ้านนะ
บ้านขวา
โอ้เจ็บหมดแล้วอ่ะ เออ
สามหนึ่ง
หลัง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 
เฮ้ยหลัง
เฮ้ยสามตัวนี่หว่าเดี๋ยวผมหลบในห้องเดี๋ยวผมหลบในห้องก็ได้
หลังหลัง หลังน็อกหลังน็อก หลังน็อก
เดี๋ยวอยู่ไหนวะตัวเนี้ย
โอ้โห
น็อกอีกหนึ่งเพื่อน
มันระเบิดไฟมา
เออ ดึงอยู่นะ ดูนะ
ผมซ้ำแล้วหนึ่ง
ยังมันยังไม่ชาร์จมันยังไม่ชาร์จมันอยู่ในบ้านได้ยินเสียงชาร์จอยู่
เอออยู่ในบ้านอ่ะ อืม
บ้านไหนบ้านไหน
แม่งกดหัวกูเนี่ยบ้านข้างผมเนี่ยเนี่ยทีนี้
Watch out!
ล้อตัวอีอะ
ดึงยาละ
อ๋อบ้านริมสุดเนาะ
ไม่แดกยาน้ำนะเดี๋ยวกูเข้าเลย
หมดหมด
เออ
สวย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 
โถ่เอ้ย แป๊บนึงกูขอใช้จิตสัมผัสที่เอาหูฟังลงดินกันฟังเสียงเท้า เงียบกริบเลยว่ะ เฮ้ยมาแล้วลุงตู้รถลุงตู้มาเนี่ยเป็นไงสัมผัสพิเศษกูมันใช้ได้
เฮ้ย ใช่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 
เป็นไงเป็นไงล่ะเพื่อน
มาแล้วมาแล้ว
ยิงให้ระเบิดเลยยิงให้ระเบิดเลย ยิงให้ระเบิดเลย
อย่าเพิ่งเอา เปิดไม่รอเลย มันต้องยิงพร้อมกันอ่ะ1 2
โอ้อีกตัวหนึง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  สวย
หมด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 
หมดแล้วหมดแล้วโอ้โหเนี่ยถ้าไม่ได้กู
ว้ารถจะระเบิดรถจะระเบิด
เดี๋ยวกูยิงรถให้แป๊บนึงเดี๋ยวกูยิงรถให้
อย่านะ อย่าพี่เพื่อ
เดี๋ยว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 
ฮัลโหล
เอ้ย
กำแพงพี่
มันอยู่ไหนของมันวะ
โอ้ยขวาเฮ้ยตรงหินตรงหินมีตรงหินมี หินนี้เลยหินนี้เลย
กำแพงน็อกกำแพงน็อก
อ๋อนี่กูเจอแล้วกูเจอแล้วกูเจอแล้วเออไอ้กำแพงเนี่ยแหละยิงกูไอ้เวน
โอ้โหไอตัวหินนี่ยิงผมก็แตกอะ
กำแพงน็อกไปละ
มันเอาเรื่อง
หินเจ็บหินมันวิ่งแล้ว
โอ้ โอ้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 โห
สวย
มีอีกตีหนึ่ง
โอ้ย
กูล้มนะ
ไม่ไงขอคืนนะ
กูลงไปคุยกับดินละเดี๋ยวกูไปคานหลบหลังหินนะ
ได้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 
ได้
โอ้ไม่ทันแล้วว่ะ
ลาก่อน
มันมีอีกตีหนึ่ง ลาก่อย
เฮ้ยเห็นชุด KappaBoi ด้วยเมื่อกี้
ชิบหายแล้ว เป็น
ใช่
โค้ดเต็มที่แล้วทีเนี้ย
ที่เขียวอะ
เฮ้ย
ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้น็อกตรงนี้น็อก
ไม่ ซ้ายอีกหน่อยนึงจะดิวซ้ายอีกหน่อยนึงเออหลังหินนั่นแหละดิว
ดันไหมดันไหมดันไหม
นั่นแหละ
อ่าฮะอ่าฮะ
เออในอีกตีหนึ่งอยู่หลังกระท่อม วิ่งไปกลัวมันยิงฟรีอะ เพราะว่าซ้ายลง
น็อกหนึ่ง
ไอ้ครับ
แต่กูโดนนี่แค่ตีเหี้ยนั่นแหละยิงไอ้สัตว์
โอ้
ทำกูได้
อ้อมขวาหนึ่ง โอ้เจ็บมากเจ็บมากเจ็บมาก
ซ้ายเลย
สวย
หมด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 
เฮ้ยตีนี้หมดแล้วตีนี้หมดแล้ว
แจ๋ว เหล็กตีเดียวกันข้างนอกกูไม่รู้มันตีเดียวกันมานะแต่มันยิงกูล้มแล้วมันก็ซ้ำกูอะ เออเข้าไปขอเลขบัญชีคนดูเดี๋ยว
เฮ้ยผมไม่มีก่อนเนี่ย เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อุ้ย
อุ้ยแตก
เดี๋ยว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 
เอาเรื่องเพื่อน
โอ
โอ้โหลาก่อยเพื่อน
มันลากเลยว่ะ
no
วิลล่าว่ะ
ต้องไม่ใช่อย่างนี้สิ
บ้าเอ้ย
ซ้ายมาขวา
เป็นอะไรไม่รู้วันนี้ไม่ถึง ไม่เกิน10ตัวสักที
สโมกมาแล้ว
ล้าว
เฮียกูจบสองตัวเหมือนกันโอ้ยเฮ้ย AW มึงมีลายของมึงกันวะเนี่ย จ้าบมากเลยว่ะ
ใช่KappaBoi อันนั้นคนหรือเปล่าเนี่ย
ตันดอย นี่เหลือบอทอีกเหรอ5 คนสุดท้ายน่ะ
เฮ้ยมีคน แม่งเอ้ย
รอมันเพื่อนรอมันดิกดหัวมันกดหัวมัน เอาให้แตกเอาให้แตก
ยืนไหนอ่ะ
นั่งทำไมนั่งทำไม จูหมีจูหมี
ไหนอะไร
โดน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 
เก็บแล้วเหลือตัวเดียวแล้วลุมเลยลุมเลย
เดี๋ยวเดี๋ยว
มา
ยังไม่เห็น
ตรงนั้นตรงนั้นเจ็บ
ให้เพื่อนเดี๋ย
ตัวเลย
มากเจ็บมากเจ็บมาก
ปักเออ
อ๋อ
เฮ้ยปล่อยมันตายอย่างทรมานอย่าเพิ่งยิง
ซ้ายออกซ้ายออกซ้ายออกซ้าย
ปล่อยมันตายอย่างทรมานเพื่อนปล่อยมันปล่อยมัน
อันนั้นโยนระเบิดไปแล้วกัน
ยิงขู่มัน
เออ
ยิงขู่มันปล่อยมันตายอย่างทรมาน
เออ
เออยิงขู่มันขู่มันไม่ให้มันออกมา
อื้อ
<laughs>
แล้วก็มีอ่ะ
KappaBoi 1,900 damage แต่เดี๋ยวนะเพื่อนฆ่าไป10ตัวแต่ damage 1,000เยอะเองนะ